ประกันเบ็ดเตล็ดนะครับเบ็ดเตล็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุสุขภาพ
อา เบ็ดเตล็ด
ประกันเดินทาง อ่า ประกันก่อสร้าง ประกันวิชาชีพ ประกันโควิด
อ๋อ อ๋อ
นี่อยู่ในเบ็ดเตล็ด อ่า ประกันโควิดช่วงนี้ขายดีมาก
อ๋ออ้าว ประกันโควิดนี่ไม่ได้เป็นประกันชีวิตเหรอครับพี่
<clears throat> อืม ไม่ใช่ครับ
นี่นี่คนสับสนนะ นี่ถ้าคน คนจะสับสนนะว่า
อ่าคนสับสน
ซื้อประกันชีวิต ฉันประกันชีวิตโควิดไปแล้ว ไม่ใช่
ครับ
อันนี้คือประกันหมวดประกันภัยเป็นหมวดเบ็ดเตล็ดที่
ไม่ใช่ อา ใช่ครับ
นะ ที่ ที่ประกันในเรื่องของการติดเชื้อ อ่ะแล้วอย่างการติดเชื้อโควิด แล้วอย่าง อย่าง อย่าง อ่า ที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแพ้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประกันเบ็ดเตล็ดในส่วนของประกันภัยด้วยไหมครับ
อาใช่ ๆ ถูกต้องครับ
อ๋อใช่เหมือนกัน
ถูกต้อง มันอยู่ในหมวดของเบ็ดเตล็ด
อ๋อโอ้ขายดี
อา นะครับ
อ๋อ
ขายดีนะครับตัวนี้นะครับ คนซื้อดีมากนะครับนะ เพราะว่าทุกคน
<laughs>
ทุกคนก็ต้องการความคุ้มครองเนาะ
ทุกคนกลัว ทุกคนกลัว
นะครับอืม นะครับ
เออ ต้องการความคุ้มครองอืม
เพราะงั้น เพราะงั้นนี่คือจุดเด่นของธุรกิจประกัน คือมันมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้น มันจะมีประกันเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ
อืม
และเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของประกันเกิดขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
อย่างล่าสุดมีโรคระบาดในวัวนะครับโรคระบาดในวัวเห็นไหม
อา อ๋อครับ
มีประกันวัวด้วย
ใช่เพิ่งมาเพิ่งมา อา ๆ ๆ
เออ พอมีโรคระบาดปุ๊บ ประกันวัวก็มีวัวยังมีประกัน <chuckles> ใช่
ไปทำเลย สร้างเลย อืม
เออแล้ววันนี้ใคร
ขยันคิดเนาะ
ใครที่รัก
<chuckles>
รักสัตว์นะครับ อ่า พวกสุนัขพวกแมวเนี่ยมีประกัน
ครับ ซื้อไปเถอะ
มีประกันสุนัข มีประกันแมวด้วย
เออ
เออ <chuckles> นี่เบ็ดเตล็ดเนี่ยมันเยอะมากนะครับ
<chuckles>
เพราะงั้นเนี่ยจึงบอกว่าธุรกิจนี้มันกว้าง
เออ สม สมชื่อสมชื่อเออ
อ่าถ้าใครมีความรู้ด้านเนี้ย คุณเงินเนี่ยอยู่รอบตัว พูดง่ายๆมองไปทางไหนก็มีแต่เงินนะครับนี่คือในด้านของประกันเนาะนะครับ
จ้ะ อืม อา
ก็เรียกว่าใน
อะฮะ
ในส่วนแรกจึงทำให้เห็นว่า อ่า ธุรกิจประกันเนี่ย ถ้าพูดถึงในยุคโควิดเนาะ
ครับ
จึงบอกว่ามันแทบไม่มีผลกระทบอะไรเลย
อืม
นะครับ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าลูกค้าเราคือ
แต่มีน้อยมีน้อย
คนที่อ่า
เรียกว่ามีน้อยดีกว่า
คน
เออ มีน้อย
อ่า ลูกค้าเราก็เป็นคนที่เขาอาจจะโดนกระทบจากโควิดถูกไหมครับกำลังซื้ออาจจะน้อยลง
ครับอืม ครับ
นะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ แต่มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
อย่างช่วงที่ผ่านมาประกันเดินทางเนี่ย คนซื้อน้อยลงนะครับ
อืม อา
เออ แต่คนมาซื้อประกันสุขภาพเพิ่มขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อา
เออนะครับ
คือคือมันจะมี มันจะมี เขาเรียกว่า มันจะมีการที่บางผลิตภัณฑ์นั้นจะถูก จะลดลง และบางผลิตภัณฑ์ก็จะเพิ่มขึ้น
อืมครับ
พอสถานการณ์ปกติ
ใช่ใช่ครับ
อ่า บาง บางประกันก็จะลดลง แล้วก็เป็นประกันที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็จะมากขึ้น
ครับ
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมมันจะมีการ
ใช่ ถูกต้อง
มันจะมีการ lapse กันแบบนี้ อะ ทีนี้ตะกี้
ครับ
ที่พี่ไพโรจน์พูดถึงเรื่องของประกันโควิดในช่วงที่ผ่านมา ทุกคนต้องได้ยินแหละ
ครับ
ข่าวมันดังมากเลยคือ
อือ ๆ
ประกันจะคืนเงินประกันลูกค้า มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
วิธีการคิดแบบนี้เกิดอะไรขึ้น มันมายังไง เขาไม่ไหวเหรอครับหรือเขาแบกไม่ไหว
อืมครับ
หรือยังไง
อา โอเคเลย ตรง ตรงนี้เนี่ยก็เป็น เป็นเรื่องดีเลยนะครับ จริง ๆ เนี่ย เอ่อ บริษัทที่ ที่มีประกาศตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ก็เราทราบกันอยู่แล้ว ก็คือของ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ ก็คือในส่วนของ
อา
อ่า สินมั่นคงนะครับที่มีประกาศตรงนี้ออกมานะครับ
สินมั่นคง ครับ
คือสินมั่นคงต้องบอกนะครับ เขาคือเป็นบริษัทของคนไทยเรานะครับ
อือฮึ
สัญชาติไทยสายเลือดไทยเลยนะ แล้วก็อยู่คู่คนไทยเนี่ยมานาน
ครับ
คือต้องบอกว่าสินมั่นคงเนี่ย
อืม
ตามประสบการณ์ผมนะ คือก็ต้องบอกว่า เอ่อ ลูกค้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจในการบริการเขาเยอะนะ ในเรื่องของการเคลมนะครับเพราะว่าถือว่าเคลมเร็ว
ครับครับ ครับ
ยิ่งโควิดเนี่ยลูกค้าผมหลายคนส่งเรื่องเสร็จไม่เกิน หนึ่ง อาทิตย์ได้เงินได้เช็ค
อืมอือ
นะครับเขา
ๆ ๆ
เขาเคลมเร็วนะ นะครับ แต่ว่าในสาเหตุที่เขาต้องประกาศแบบนั้นเนี่ย คืออันเนี้ยเราก็ทราบข้อมูลว่า
ครับ อืม
เอ่อ ไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศไทยคนจะติดโควิดเยอะขนาดนี้ เพราะว่าปี
อืม
ปีที่แล้วเนี่ย เป็นปีแรกที่เรามีประสบการณ์แล้วถูกไหมครับ ว่าโควิดมันมายังไง
ครับ
ป้องกันยังไง
อืม
ก็ปีที่แล้วเอาอยู่
อืม
แต่ปีนี้
<chuckles> ใช่ ๆแต่ปีนี้มันทะลักมาตั้งแต่ต้นปี
<laughs> เออเออ
ใช่ไหม เจอสมุทรสาครเข้าไป
ถูกต้องครับ ครับ
เสร็จแล้ว โอเค สมุทรสาครอาจจะไม่ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ค่อย ๆกระจาย
อืม
และช่วงเมษาเราไม่ได้ล็อกดาวน์ ก็กลายเป็นว่าคนกลับบ้านเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนี่คือ
อาใช่ครับ
คน ล่าสุดนี่ก็คือจะไปปิดแคมป์ ก็นกรู้ก็กลับแค่มป์ก่อน
ใชๆ
ออกก่อนเลยทีนี้
ใช่ <chuckles>
คนที่ทำประกันมาตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าทุกปีเราต้องต่อประกันเป็นปี ๆ เนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ ก็คงไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะ จะติดโควิดหรือไม่ติดโควิด แต่ฉันทำไว้แล้ว
อืม
อ๋อ แล้วก็คือ
ใช่ครับ
สินมั่นคงเขามีชื่อตรงเรื่องของการเคลมไว มันก็เลยเป็นปัญหาชีวิตของเขาที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนที่ทำกับเขาก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ต้องรีบเคลมให้ไว อย่างงี้เปล่า ผมอ่านเกมอย่างงี้ถูกไหม
อาคืออย่าง
ประมาณนี้ไหมครับ?
อย่างงี้ด้วยนะครับ ผม ผมจริง ๆเนี่ย
อะฮะ
ตอนต้นปีน่ะ ช่วงเดือนมีนาเนี่ย มันโควิดยังไม่มาเนาะ
อืม
มีนาปีเนี้ยปีปีที่
อายังไม่มา ยังไม่ไม่
ปีที่แล้วน่ะมันมาแล้ว <chuckles> แต่ปีนี้มันมาช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ
ใช่ๆปีที่แล้วนี่ จำว่าล็อกดาวน์เนี่ย ทุกปีเนี่ยผมจะโดนตอนเมษายน แล้วผมลาพักร้อนจากบริษัท แล้วบริษัทจะประกาศให้
<chuckles>
work from home ตอนสงกรานต์ทุกปี ผมนั่งในใจ อ้าว แล้วลาพักร้อนเพื่อ <chuckles>
<chuckles> ครับนะ
เออผมเจอ สอง ปีแล้ว
เพราะงั้น ปีเนี้ยสินมั่นคงเนี่ย ปีที่แล้วเขาขายแพ็กเกจตัวเจอแล้วจ่ายเนี่ย หนึ่งแสนบาทเนี่ย
ครับ
สี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปีนี้สินมั่นคงลดราคาให้ลูกค้านะครับ
อืม
เหลือ สามเก้าเก้า
อา ๆ ใช่ ๆ ๆ ๆเออ
คือคือมันเป็นสิ่งที่
ๆ
อุ๊ย นะครับ ทุกคนรู้สึกเลยว่า โอ้โฮ สินมั่นคงขายถูกลงให้ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาถือว่าเขาได้กำไร
อา
นะครับ เออ เขาก็เลยมองว่าปีเนี้ย โอเค ก็ในเมื่อสถานการณ์ไม่น่าจะเลวร้ายอะไรมากมายกว่านั้น
ครับ
ก็เลยถือว่าขายถูกลงเพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อประกันที่ถูกลง
ครับ คืนกำไรให้ลูกค้าว่างั้น
นะครับ
เออๆ
อืม
ๆ
นะครับ อ่า สุดท้ายเขาก็ไม่คาดคิดนะ เพราะว่าประกันภัยจะออกแพ็ก
เมษายนที่ผ่านมา
เออ จะออกแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ย
<chuckles>
เขาต้องมีนักคณิตศาสตร์คำนวณเลยนะ
ครับ
ความเสี่ยงภัยต่างๆอาใช่ครับ
อาเขามี Stat ทุกอย่าง อา มีความเสี่ยงอาใช่ ๆ
แต่ก็แน่นอนครับนะ ระดับขั้นเทพคำนวณยังไงก็คำนวณไม่ออกว่าโควิดจะมาขนาดนี้นะ
<chuckles> จากหลักสิบ
เออเพราะฉะนั้น
จากหลักสิบมาเป็นหลักหมื่น
อา
อืม
ครับ ลองลองคิดดูสิครับว่า
โอเค
ประกันโควิดเนี่ย สินมั่นคงสมมุติว่าขายตัว สามเก้าเก้า เนี่ย เจอจ่าย
อา
หนึ่งแสน บาท วันนี้คนติดโควิด
ครับ
เอ่อ วันหนึ่ง หมื่น กว่าคน
อา
ผมคาดว่าเป็นของสินมั่นคงไม่น่าจะต่ำกว่า พัน คน
โอ๊ย ตาย
คิด คิดว่าเขาจ่าย หนึ่งพัน คน คนละ แสน เนี่ย วันหนึ่งเขาจ่ายกี่ล้านนะ
โอ้โฮ
ถูกไหมครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า เพราะงั้นสินมั่นคงเขาไม่ไหว
เออ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ไหว ถูกไหมครับ
อืม ครับ
เออ เพราะอะไรครับ คือผมว่าจริงๆสินมั่นคงเขาประกาศมาคือเขาให้รู้ว่าเขาไม่ไหวนะ
อาๆ
นะครับ
ๆให้รู้ว่ามีความ
แต่บางบริษัทที่
แบบนี้แล้ว อืม
อ่า คือแต่บางบริษัทที่ในอดีตที่มันล้มเนี่ยคืออะไร ไม่ไหวก็บอกว่าตัวเองไหว เอาอยู่ ถูกไหมครับ
อ๋อแล้วก็
สุดท้ายพอมันไม่ไหวก็ล้มเลย
เรียบร้อย
<chuckles> ถูกไหมครับ
ไปเลย ลูกลูก
อ่า
อ่า ลูกค้าก็จบแล้ว ไม่ได้ตังค์ด้วยแล้วก็บริษัทก็หายแล้วทีนี้
ครับ
<chuckles> ไปฟ้องกันเอาเอง
อาใช่ ๆถูกต้องแต่นี่พอเขารู้ว่าเขาไม่ไหว
ประมาณนั้นเออๆๆ ๆ ๆ
เขาก็ต้องหาวิธี save ตัวเอง ไม่งั้นแล้ว ถ้าเขาล้มมามันส่งผลถึงประกันด้านอื่นด้วยนะ
อาใช่ๆ
ถูกไหมครับอา
เพราะเขามีหลาย ๆด้าน ใช่ ๆ ๆ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นก็โอเคล่ะ
อืม
ก็ในเมื่อมัน มันก็เป็นความรู้สึกของคนไทยเราเนาะ ที่
ครับ
อยู่มาแล้วก็คปภ.ก็มากำกับนะครับ ก็ไหน ๆก็รับไปแล้วก็
ครับ
อะ ขาดทุนก็ต้องขาดทุนนะครับเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของวงการประกันไว้นะครับสินมั่นคงเขาก็ต้องรับนะตามคำสั่งคปภ.แล้วก็รับคุ้มครองต่อ
อา อืม กลืน เขาเรียกกลืนเลือด
ก็ขอโทษลูกค้าไป
ต้องกลืนเลือดนะครับ
อืม
อืมกระอักใช่ไหมอืมสู้ <chuckles>
นะครับอันนี้ก็ ในส่วนตัวผมนะ ผมก็บอกว่าอยากให้กำลังใจสินมั่นคงนะ นะครับเพราะว่าเขาก็อยู่คู่คนไทยเรามานานนะครับทุกอย่างมันผิดพลาดได้เนาะ
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
แต่สำคัญคือเราต้องให้อภัยกัน แล้วเขาก็ออกมาขอโทษเนาะ
แล้วก็แก้ไขอืมแก้ไข
นะครับ แล้วก็
อืม
อ่า แล้วล่าสุดเนี่ยสินมั่นคงปรับเบี้ยประกันรถยนต์ลงด้วยนะ เพื่อเป็นการขอแทนคำขอโทษนะครับ
อา
เนี่ยเห็นเมื่อวันที่หนึ่งประชุม
ก็อยู่ในหมวดเดียวกัน ยังอยู่ในหมวดเดียวกันประกันภัยแต่
อ่าคือประกันรถยนต์เนี่ยเขาปรับราคาลงด้วยนะ
อา อา
อันนี้ไม่ได้
ๆ ๆ
ไม่ได้มาโฆษณาให้สินมั่นคงนะ แต่พูดในสิ่งที่เราได้เห็นมาเนาะ
<laughs> อา ไม่เป็นไรพี่ เราเล่าให้ฟังได้ เรื่องดีๆ
นะครับอ่าๆ
ก็ต้องเล่าให้ฟังได้ เพราะ
ครับ
เรื่องที่ไม่ดีก็มีโดยที่เป็นพฤติกรรมของคน อันนี้ก็ต้องยอมรับ อย่างเช่น
อืม ๆ
ยอมติดโควิดเพื่อได้เงินประกัน
อืม
เพราะเจอจ่ายจบเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันคือปัญหา เพราะว่า
ใช่ครับ
เจอปั๊บจ่าย แสนหนึ่ง เท่าที่ผมเคยเจอนะ มีคนรอบข้าง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล่าด้วย ผมได้สัมผัสมาเองเลยว่า คนเนี้ยป่วยปั๊บรับ แสนหนึ่ง สามีป่วยรับ ห้าหมื่น คำถามผมคือ อ้าว ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง อ่า อ่า โทษที สามีเสี่ยง แต่ภรรยาก็ต้องรู้ว่าสามีเสี่ยง แต่อยู่ ๆ ไปไปยอมให้
ครับ
พอสามีติด ภรรยาก็ยังคลุกคลีกับสามีดู โดยที่ไม่ ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ติดด้วย อันนี้มีจริง ผมเจออย่างงี้มาจริงอันนี้เราแก้ปัญหายังไงครับพี่
อืม ๆ จริง ๆ ๆ
อันนี้เราแก้ พิสูจน์ทราบกันยังไงผมถามหน่อย
คือ คือ คือมันพิสูจน์ทราบยากนะครับ มัน มันไม่ ประกันไม่สามารถที่จะไปหาเหตุโต้แย้งตรงนี้ได้
อืม ๆ ๆ
ทั้งที่บางทีสงสัยนะ
อ๋อ
เฮ้ย ทั้งครอบครัว บางครอบครัวเนี่ย คนหนึ่งซื้อ ห้า หก เจ็ด กรมธรรม์ให้เจอแล้วจ่ายในช่วงที่ยังขายอยู่
ครับ
แล้วก็ซื้อหลายบริษัทด้วย
อา
คือบริษัทละกรมธรรม์ใช่ไหม
อืม
ห้า หกกรมธรรม์
อือฮึ
แล้วซื้อทั้งบ้าน แล้วติดทั้งบ้าน
เออ
คิดดูสิครับ แล้วในช่วงสถานการณ์ที่เงิน
คนละห้าหมื่น คนละ แสนโอ้โฮ
เอ่อ เงินมันหายาก ตกงานด้วย ขายของก็ไม่ดี
เลยเล่นมุกนี้เลย อืม
เนี่ยมัน มันก็ มันก็เนาะนะครับอ่ามันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้ก็ยกเลิกพวกเจอแล้วจ่ายหมดเลย
อืม
นะครับ
อ๋อ
ก็เหลือแต่ค่ารักษานะครับ
ก็คือ คือ คือคุ้มครอง แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า แบบแหม เจอแล้ว อา ไป แสนหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว วันนี้คุ้มครองแค่
ก็คือ
รักษา
ครับคือคนที่
ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด อา ว่ากันไป
คนที่ซื้อคนที่ซื้อก่อนหน้านั้นน่ะก็คุ้มครองปกตินั่นแหละเจอแล้วจ่ายก็ได้ไปแต่คนที่ซื้อใหม่นะครับกรมธรรม์ใหม่เขามีการปรับตามสถานการณ์เนาะ
อ๋อ โอเค อะฮะ ก็ปรับ
ก็ลดตรงนั้นไปนะครับเนาะตรงเนี้ย
อืมๆโอ้ <chuckles>
Mini me. Friend me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend me, friend of me, any me.